ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่1มิถุนายน 2565 ครับ อันนี้คือ ชุดสกีใบไถ ตัวท็อปครับรุ่นใหม่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งไกลๆครับ องศาคือเก่าเบิดทุกอย่างนะครับ เปลี่ยนแค่ตรงนี้ใส่เป็นเหล็กแบนครับ เหล็กแบนขนาด2นิ้วหนา5หนครับ หรือว่าหนา1เส้นเคิงครับ เดี๋ยวจะวัดความหนาให้เบิ่งครับ ความหนาจะซ้ำเหล็กตัวนี้แหละครับ เห็นไหมครับ1เซนครึ่งนะครับ นี่ครับความหนาของเหล็ก ตัวนี้2นิ้วครับ ความยาว ประมาณ25เซนนะครับ เอามาใส่ห้องไว้ข้างล่างตัวนี้ครับ จากเมื่อก่อนนะครับใส่เป็นเหล็กฉากครับ เหล็กฉากนิ้วเคิงครับหนา3มิลครับ ส่วนความยาว ผมคัดลอกมาจากตรงนี้นะครับ ประมาณ45เซนครับ ตัวนี้หายไปประมาณเส้นหนึ่งครับเพราะว่า แกนตรงนี้มันสิต่ำกว่าแกนตรงนี้ครับเดี๋ยวค่อยปรับใหม่ครับบ่เป็นหยังครับแค่เส้นเดียว ส่วนใบสามเหลี่ยมทางหน้านะครับ ความหนา4มิลครับ อันนี้นะครับ เป็นใบ รอบนี้ได้มาเป็นใบที่เขาตัดออกจาก ใบผานแนวนี้นะครับเนื้อเล็กคือกันเลยครับอันนี้แข็งกว่านะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบความหนาให้เบิ่งครับ อันนี้ใบเก่านะที่ผมแกะออกนะ นี่ครับความหนา แต่ใบตัวนี้ผมบ่ได้ถิ่มนะ ผมเอามาตัดเป็นหางปลาครับ เป็นหางปลาครับ ส่วนหางปลาจะเอาหนาได้บ่ ถ้าหน้าลม ไถได้อยู่ครับหางปลาหนาๆครับ แต่ว่าถ้า หน้าดินแข็งมันจะกดบ่ลงนะครับ กดบ่ลงแล้วเฮ็ดให้องศาเปลี่ยนไถบ่ได้อีกครับ ก็เลยใส่เป็นหางปลาตัว เล็กบางครับ เล็กบางแต่ว่าเป็นเหล็กใบสามเหลี่ยมใบซบหมูนะครับ ก็จะ สึกช้ากว่าเหล็กฉากทั่วไปนะ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำหนักครับ ชั่งน้ำหนักให้เบิ่ง หนักประมาณ7กิโล7โลครึ่งครับ ถ้าลูกค้าที่ซื้อรุ่นนี้ไปนะครับ ถ้าจะมาสั่งเอาเหล็กรุ่นนี้ไปใส่กันสึกนี่ ได้คือกันนะครับอันนี้ขายราคา100ครับยังบ่รวมค่าส่งครับ ความหนา5 หนครับภาษาสร้าง หรือว่าความหนา1เซนครึ่ง ความกว้าง2นิ้วครับ ความยาว25เซนครับราคา100ครับนี่ เอามาใส่กันสึกตรงนี้นะ เอาให้เหล็กฉากมันสึกออกไปก่อนค่อยมาใส่กันได้ครับ ใส่เหล็กฉากไปก่อน นี่ครับ ก็จะคือตัวนี้เลยครับบัดนี้ ก็จะเบิดปัญหาเรื่องค่อยเปลี่ยนเหล็กฉากไปครับ แล้วก็สเต็ปเก่าครับ การเปลี่ยนใบผมเห็นไว้คือเก่า ถ้าเกิดว่ามันสึกมาหอแนวเชื่อมยาวๆนี่ครับ ไปซื้อ ใบสามเหลี่ยมแนวนี้ครับอยู่ Shopee Lazada ก็มีขายครับหรือว่า ถ้าหาซื้อบ่ได้ทักมาผมก็ได้ครับผมขายกันครับใบละ150ครับ เอามาซอยใส่ด้วยครับ ซอยใส่ เพราะว่าถ้าตรงนี้มันสึกตรงนี้มันจะบ่สึกเลยนะมันจะอยู่คือเก่าผมสังเกตเบิ่งนะ ตามที่ผานเก่าที่เพิ่นเอามาซ่อม ส่วนนี้ยังดีๆอยู่ครับแต่ว่าส่วนนี้มันสิสึกออกไปมันสิกุ่นเข้ามาเนาะ นี่ครับ แกนก็ตั้งไว้ ระดับนี้ครับ เวลาเปลี่ยนก็จะบ่ถือแกนนะครับเส้นก็จะอยู่นี่เนี่ย ส่วนตัวนี้ก็ให้มันสึกไปมันก็จะสึกไปครับการสึกตัวนี้ มันจะสึกไปเรื่อยๆก็สึกพร้อมกันกับตัวนี้ครับตัวนี้ก็สึกไปพร้อมกันนะครับ ตัวนี้อาจจะสึกมาฮอดซื้อเส้นนี่ครับ ตัวนี้อาจจะสึกหายไปนะตัวนี้ ก็ค่อยเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนตัวนี้ ก็โดนหลายปีครับกว่าจะสึกมันเป็นเหล็กหนาเนาะ อันนี้ใช้งานยาวๆเลยครับ ตัวนี้ ขายราคา 2,300 นะครับ ถ้าใส่กันสึก ตัวหนานี่จะขายราคา 2,400 ครับ ตัวนี้ ขายราคา 1,100 ครับ ค่าส่งกะถ้าโอน 1,150 ครับถ้าปลายทางก็ได้กันครับ 1,250 ครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ